อนอื่นกับแม่ล่างกะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ร่างสวัสดีครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร่าง
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค
ะ
ค่ะ
รับแม่ เป็นจังไดเนาะงวดที่ผ่านมาแม่ล่ะ
ไลค์กดแชร์เนาะ
งวดที่ผ่านมาแม่ล่างก็มาทำพิธีอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่า อ่า ปู่กับย่าเพิ่นก็อยากให้แม่ล่างมาสร้างชื่อเสียงคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะเป๊ะเนาะค่ะ เป็นอันว่าโดยที่ไม่ได้กลับเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวหกสามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ซ้ำบ่หนำเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี
แม่ล่างให้
อืม
เก้าสองเจ็ด
ไปออกหมุนสี่
ว่าไง
อืม
แปดสาม
ครั้งเนาะค่ะ
ครับ
หมุนสี่ครั้ง
ไปออกหมุนสี่ครั้งเนาะค่ะ ตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ค่ะ
แมนค่ะ โดยที่ไม่ได้กลับเด้อค่ะ เลขสามตัวของตาจันตาเซแล้วก็ยายมีเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าไปออกหมุน หมุนสี่ครั้งเนาะค่ะ เป็นด่านมาเนาะค่ะ
เก้าสองเจ็ดของรัฐบาลไทยเลยเนาะ
แยะ แมนค่ะแมน
หมุนสี่ครั้ง
เก้าสองเจ็ดอ่า
ตามตัวหน้า
ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
สามตัวครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ เป็นอันว่าโดยที่ไม่ได้กลับเนาะค่ะ ตรงเป๊ะของเพิ่นเลย แล้วก็เม็ดเดียวเนาะค่ะหกสาม
ค่ะ
เม็ดเดียวเนาะค่ะ
สาม
ครับ
บ่ต้องกลับ
แม่นค่ะ โดยที่ไม่ได้กลับเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ ตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ
โอ้
เพิ่นไปหาแม่ล่างอีกเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นไปหาแม่ล่างสองคืนแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี
ครับ
อืม
เพิ่นบอกว่าแม่ล่างไปเถาะให้ได้ไปบอกไฟฟ้าบริวารให้ตายายแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ
บัดที่นี้เพิ่นก็เลยว่า ตัวเลขนั่นบ่ต้องห่วงดอกเพิ่นว่า ตากับยายนั่นเอามาไว้ให้แล้วเพิ่นว่าแต่ว่างวดสิมาเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเป็นตัวเลขที่สิสร้างหลังคาโดยตรงเด้อค่ะ
อืมครับ
เพิ่นบอกว่างวดสิมานี่ถ้าของเพิ่นบ่เฮงบ่ปัง เพิ่นสิบ่บอกอีกจักเที่ยเพิ่นบอกเพิ่นท้าเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี อันนี้คือตาจันตาเซยายมี เพิ่นเว้าหางเดียวกันเนาะค่ะ ไปหาแม่ล่างเมื่อคืนแม่ล่างเลยว่าปู่บ่ต้องเว้าจั่งซั้นก็ได้ดอก แม่ล่างเลยบอกเพิ่นจั่งซี้เนาะบ่บ่แม่นบ่แม่นแม่ล่างเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพราะว่า ตากับยายหามาไว้ให้แล้ว แล้วก็มีความมั่นใจแฮงเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นว่ามันใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี
ครับ
ซ้ำบ่หนำเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นอยากได้แม่ย่าเฮาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผ้าสินผ้าซิ่นผ้าถุงเป็นผ้าไหมเนาะค่ะ เพิ่นขอกับแม่ล่าง เพิ่นเลยว่าแม่ล่าง แม่ย่าน่ะ อยากจะมีผ้าถุงผ้าสิ้น ไว้ถ้าผัดเปลี่ยนแหน่เพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าแม่ย่านั่นขอเป็น เป็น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 ผ้าไหมเด้อเพิ่นว่า เป็นผ้าไหมเป็นผ้าผ้าไหมสินมีเป็นเป็นตาน้อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าสีเพิ่นบอกกับแม่ล่างแล้วเนาะค่ะเอาสีนั่นสีนี้เนาะ แม่ย่าเนาะค่ะแม่แม่ย่าเพิ่นบอกกับแม่ล่าง แล้วก็ตาจันตาเซ่เฮา เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ขอเป็นผ้าไหมคือกันเนาะค่ะเป็นผ้าไหมคือว่าเป็นผ้าแพรอีโปไหมเนาะค่ะเอาไว้ถ้าผูกแอวเพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่ล่างก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะอยากจะได้ของเพิ่น ให้บนเอาเนาะค่ะเป็นผ้าไหมแล้วก็เป็นผ้าถุงเนาะค่ะให้บนเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้มาบนเอากับตาจันตาเซแล้วก็ยายมีหรือว่าท่านอยากจะได้โชคของเพิ่นสามตัวเนาะค่ะของงวดจะถึงนี้เนาะค่ะแม่ล่างขอแจ้งข่าวก่อนเนาะค่ะ แม่ล่างจะมาทำพิธีก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงขึ้นไปเนาะค่ะเวลาคือเก่าเขตเก่าเนาะค่ะเวลาเนาะบ่ายสามโมงขึ้นไป อ่าท่านใดเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่บ้านไก่เลียนเคียงอยากจะมาชื่นชมบุญบารมีตาจันตาเซยายมีของเฮาก็คือเป็นงวดที่สอง โชคลาภคือเพิ่นบอกว่าเป็นโชคลาภที่ว่า เบิกบุญ แล้วก็พร้อมที่จะสร้างหลังคาเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นมั่นใจสูงเลยค่ะ ท่านใดเนาะค่ะอยากได้โชคลาภของเพิ่นหรือว่าอยากจะมาชื่นชมบุญบารมีก็เรียนเชิญได้เด้อค่ะ เอฟ ซี สถานที่ตรงนี้ที่หลักกิโลนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวางเด้อค่ะ เอฟ ซี กว้างขวางพร้อมที่อำนวยความสะดวกเนาะค่ะ ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ อ่า มีความมั่นใจคือกันค่ะเพราะว่า ของงวดที่สองของตาจันตาเซแล้วก็ยายมีเนาะค่ะ อ่าผู้เพิ่นอยากจะให้แม่ล่าง มาสร้างชื่อเสียงเนาะค่ะท่านใดเนาะค่ะเมื่อนั้นเนาะของเซ่นไหว้เนาะค่ะพิธีก็จะมีขันบายสีเด้อค่ะ เอฟ ซี ฟังดีๆเด้อค่ะขันบายสีชุดใหญ่ของเพิ่นเพราะว่าแม่ย่าขอกับแม่ล่างโดยตรงเนาะค่ะ ขอกับแม่ล่าง ของอุดมโดยตรงก็คือเป็นขันบายสีชุดใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าขันบายสีตัวนี้เพราะว่าพร้อมสิ เป็นขันโชคเปิดโชคเนาะค่ะแม่ล่างได้รับปากเพิ่นว่าได้ แม่ย่าคู่ขารับปาก อ่าเพราะฉะนั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะผู้ใด ท่านใดเนาะค่ะที่มีจิตศรัทธาเนาะค่ะอยากจะมาช่วย ของเซ่นไหว้กับแม่ล่างเนาะค่ะวันนั้นก็คือวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะเวลาตั้งแต่ บ่ายสามโมงขึ้นไปเนาะค่ะผลไม้แล้วก็เป็นของที่ว่าเซ่นไหว้แล้วก็เป็นอ่าที่ของขอสำคัญเนาะค่ะ สาธุสาโทของตาจันตาเซของเครื่องดื่มของเพิ่นเด้อค่ะ แม่ล่างก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะให้มาร่วมกันคนละเล็กละน้อยเนาะค่ะ อ่าท่านใดอยากจะร่วมบุญกับแม่ล่างเนาะค่ะ หรือว่าท่านที่ได้โชคลาภของตาจันตาซีเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาเนาะให้มาร่วมกันคนละเล็กละน้อยเด้อค่ะ เอฟ ซี
โทรไปหาแม่ร่างเลยนะครับ
ค่ะทำตามกำลังศรัทธาให้โทรมาหาแม่ล่างค่ะ ตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ เอฟ ซี
อย่างต้องโทรกันนะครับ
ค่ะ
แม่นค่ะ อ่าท่านใดเนาะค่ะ ที่มีจิตศรัทธาหรือว่าท่านได้โชคลาภของตาจันตาเซยายมี่เฮาเนาะค่ะให้มาซอยกันเอาบุญเด้อค่ะ หรือว่าอยากจะมาซอยสร้างที่เป็นที่มุงหลังคาเนาะค่ะ เป็นสังกะสีหรือว่าเป็นอ่าสันไทยเด้อค่ะ คนละแผ่นสองแผ่นหรือว่าจะเป็นเล็กเนาะค่ะ คนละชิ้นสองชิ้นก็ได้เด้อค่ะ เอฟ
มื้อนี้
ปล่อยน้ำจิ้มก่อนจากโตเนาะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มวันที่เก้าค่อยเอาเนื้อ
อืมเอาน้ำจิ้มไปก่อน
มื้อนี้ให้เป็นน้ำจิ้มแม่นบ่ค่ะ
เออ
ครับ
ให้เป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะค่ะ แม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดม หรือว่าตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ ให้เป็นน้ำจิ้มก่อนบนมีศูนย์
ครับ
อ่า บนมีศูนย์เด้อจ้ะ
งวดนี้บนมีศูนย์เท่านั้นเซิร์ฟบนมีศูนย์เท่านั้นเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ข้างล่างเด้อค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างฟังดีๆ ข้างล่างมีหนึ่ง
ล่างมีหนึ่งล่างมีหนึ่ง
เอาฟังดีๆ
แม่นข้างล่างมีหนึ่งข้างบนมีศูนย์ข้างล่างมีหนึ่งค่ะ
ค่ะบนศูนย์ล่างหนึ่ง
เอฟ ซี
อ่า
ค่ะ แม่ล่างกะ
เอฟ ซีเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้กัน
คืองวด งวดประจำวันที่หนึ่งนี่เนาะแม่ล่างเนาะหนึ่งเมษานี่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ข้าง